ตอนนี้นะครับเรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วครับทุกคนด้วยหน้านี้
เดี๋ยว
ทุกคนครับ ตอนนี้ เราเจออะไรพี่โท
เจอด่านครับ
ขออนุญาตนะ เป่าลมเป่าลม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พี่อย่าขำผม
เอ่อเก้าห้าครับ เต็มถัง เต็มถังครับ ครับ เขายังมองหน้าเลยเขาพี่มูกันเลยครับ พี่ว่าอย่างนี้แบบ
น่ากลัวป่ะครับ
อันนี้น่ากลัวไหม ไม่น่ากลัว พี่คิดว่าเราขายหล่อไหม
เมื่อกี้นะครับเราถามพี่ว่าพวกเราแบบหล่อไหม พี่เขาบอกว่า ถ้าล้างหน้าออกก็น่าจะหล่อนะคะ